ตอนที่ 129 บรรพชนมารเกร็ดทมิฬ เผ่ามารตนนั้นถูกกระแทกจนกระเด็นลอยไป เกิดเสียงดังตุ่มกระแทกเข้าที่พื้นอย่างจัง พรวด เย่เหวยรู้สึกฝืดในลำคอ จนกระอักเลือดออกมาอีกหนึ่งครั้ง ใบหน้าเปลี่ยนเป็นซีดขาวราวกับกระดาษเงิน มองไม่เห็นเส้นเลือดฝาดอีกต่อไป แค่แค่หลังจากที่เงียบไปชั่วครู่ เย่เหวยกระเอมไอออกมาอย่างหนัก เอามือกุมหน้าอก จุดชีพจรภายในปั่นป่วน ในเวลาเดียวกันเลือดสีดำเป็นเม็ดเป็นเม็ดไหลซึมออกมาจากรูขุมขนที่บริเวณหน้าท้องและจุดอื่นๆ เลือดสดๆไหลทั่วทั้งร่างกาย ราวกับว่าเขากลายเป็นมนุษย์โลหิต ลมปราณอ่อนแรง ในครานี้เย่เหวยได้ใช้พลังหยวนของเขาไปถึงขีดจำกัด ราวกับว่าตัวเขาใช้ไปจนหมดสิ้น ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถสกัดการโจมตีของเผ่ามารตนนี้ที่มุ่งเอาชีวิตเขาได้ แต่ด้วยเหตุนี้เลยทำให้เย่เหวยได้รับความบาดเจ็บที่สาหัสสากรรจ์ ดูเหมือนว่าเผ่ามารตนนั้นจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แขนครึ่งหนึ่งถูกระเบิดจนแตกหัก เลือดสดๆไหลไปตามแขน ทำให้เส้นขนสีดำราวกับเข็มเหล็กท่วมไปด้วยเลือดสดๆ
สมควรตาย
ดวงตาที่เห็นเส้นเลือดของบุรุษเผ่ามารจ้องมองแขนของตัวเองที่แตกหัก ภายใต้ความเจ็บปวดที่ถูกกระตุ้น ร่างกายจึงสั่นเทิ้มอย่างไม่รู้ตัว ใบหน้าของเขาเริ่มบิดเบี้ยว
เกิดอะไรขึ้นกัน
ในตอนนี้เองมีคลื่นกระเพื่อมอันน่ากลัว ที่ทำให้บุรุษเผ่ามารต้องอกสั่นขวัญแขวนปัทมา เมื่อรู้สึกได้ถึงคลื่นกระเพื่อมนี้ บุรุษเผ่ามารจึงตาเบิกโพลง หันไปมองเย่เหวยอย่างสั่นกลัว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เย่เหวยซึ่งร่างกายได้รับบาดเจ็บกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น ตาของเขาปิดลงท่าทางสงบเยือกเย็น ทั่วทั้งร่างมีคลื่นกระเพื่อมเร้นลับ แต่ละคลื่นที่ยากจะใช้คำพูดอธิบาย หลังจากที่ปะทุพลังหยวนถึงขีดจำกัด จุดตันเถียนของเย่เหวยจึงว่างเปล่า ทั้งยังคาดหมายว่าจะระเบิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเองก็มีพลังหยวนไหลเอ่อในจุดตันเถียน และพลังหยวนก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น ราวกับมีลำธารนับไม่ถ้วนไหลไปรวมกันจนกลายเป็นแม่น้ำเจียงเหอ พลังหยวนไหลพลั่งพลูอย่างปั่นป่วน เขตแดนแห่งการยกระดับที่ขวางการพัฒนาของเย่เหวยได้ระเบิดพังทลายลง วิงวิงวิง ตามคลื่นกระเพื่อมอันเร้นลับที่ค่อยๆแพร่กระจายออกไป เย่เหวยซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ได้ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างกระทันหัน เกิดการสั่นไหวในอากาศ พร้อมกับมีแม่น้ำสายยาวของพลังหยวนที่ส่องสว่างราวกับกลุ่มดาวกาแล็กซี่ส่องลงมาที่ร่างของเย่เหวย พลังหยวนในจุดตันเถียนของเย่เหวยหดตัวแล้วควบแน่น กลายเป็นยาตันธาตุเงินสีขาว1เม็ด สั่งสมประสบการณ์มา3 ปี การพัฒนาของเย่เหวยไปถึงขอบเขตจอมยุทธ10ดาราขั้นสูงสุด เมื่อรวมกับก่อนหน้านี้ที่ได้ต้านทานกับจิตมารชั้นกลาง การจะยกระดับการพัฒนาจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล
นี่คือ
บุรุษเผ่ามารจ้องเย่เหวยที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศอย่างตะลึง จากนั้นก็ตาโตอ้าปากค้าง ในดวงตาเผยความตื่นตระหนกที่ไม่อาจปิดไว้ได้
ขอบเขตอี้หยวน ในเวลาเช่นนี้เจ้าหนูนี่กำลังทลายขอบเขต
ภายใต้ความหวาดหวั่นบุรุษเผ่ามารลืมความเจ็บปวดบนแขนตัวเองไปซะสนิท ในดวงตาที่แดงฉานเผยความหวาดกลัว ในตอนที่เจ้าหนูนี่ยังเป็นเพียงขอบเขตจอมยุทธพอไร้วิชาเทพเซียนเพิ่มพูนพลังที่น่ากลัวนั้น ก็สามารถปลดปล่อยพลังของขอบเขตอี้หยวน5 ดารา 6 ดาราได้ เทียบกับเขาที่เปลี่ยนเป็นร่างที่แท้จริงก็ไม่ได้ไปกว่าเลย แต่หากทลายขอบเขตอี้หยวน พลังจะยิ่งยกระดับขึ้นอีกหลายเท่าในเวลาสั้นๆถ้าเช่นนั้น บุรุษเผ่ามารไม่กล้าคิดต่อ บนใบหน้าเหี้ยมโหดที่ปกคลุมไปด้วยขนสีดำเป็นสีหน้าที่เด็ดเดี่ยว
คือการจะทลายขอบเขตอี้หยวนไม่ง่ายดายขนาดนั้น ในตอนที่เจ้าจะต้องต่อกรกับจิตมาร ข้าก็มีเวลามากพอที่จะสังหารเจ้าแล้ว
ดวงตาที่เลือดเย็นของบุรุษเผ่ามารจ้องมองเย่เหวยอย่างเย็นชา เขาไม่สนใจบาดแผลที่แขนอีก ฝ่าเท้าย่ำเดินไปราวกับภูเขาสีดำลูกหนึ่งที่บดขยี้ไปทางเย่เหวย
อจะเป็นเช่นนั้นหรือ
ในตอนที่บุรุษเผ่ามารพุ่งตัวมาถึงด้านหน้าเย่เหวย พร้อมยกหมัดขึ้นสูง เตรียมที่จะสังหารเย่เหวยให้สิ้น เย่เหวยที่นั่งขัดสมาธิลอยตัวอยู่กลางอากาศได้ลืมตาขึ้นในทันที มุมปากแสยะยิ้มเย้ยหยัน พูดออกมาพร้อมมองบุรุษเผ่ามารอย่างหยอกล้อ
เป็นไปไม่ได้
บุรุษเผ่ามารมองเย่เหวยที่ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน ในใจตื่นตระหนก ร่างกายชะงักแล้วรีบพุ่งถอยหลังกลับไป ขอบเขตจอมยุทธที่จะทลายขอบเขตอี้หยวน จะต้องต้านทานการโจมตีของจิตมารชั้นกลาง ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย3ชั่วยาม แม้แต่ในความฝันบุรุษเผ่ามารยังไม่คิดว่าเย่เหวยจะทลายได้รวดเร็วเพียงนี้ เขาจะไปรู้ได้อย่างไรเล่าว่าเมื่อ3 ปีก่อนเย่เหวยสามารถต้านการโจมตีของจิตมารชั้นกลาง ในเจดีย์แสงดาราได้เรียบร้อยแล้ว เย่เหวยเพียงต้องหาจังหวะเหมาะเพื่อทลายขอบเขตอี้หยวนก็เท่านั้น จนถึงตอนนี้ภายใต้แรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวของเผ่ามารตนนี้ ในที่สุดเย่เหวยก็พบโอกาสเหมาะสมที่จะทลายขอบเขต ดังนั้นเย่เหวยจึงทลายได้อย่างง่ายดาย ขั้นตอนนี้จึงใช้เวลาไม่เกิน10 ลมหายใจ หนี บุรุษเผ่ามารมองเย่เหวยอย่างหวาดหวั่น ตอนนี้ในใจของเขามีเพียงความคิดเดียวเท่านั้น คือหนีให้ไกลที่สุดเท่าที่จะหนีได้ เขารู้ชัดว่าเย่เหวยที่ทลายขอบเขตอี้หยวนแล้ว ก็ไม่ใช่สิ่งที่ตนจะต่อกรได้อีก
ฮึตอนนี้คิดจะหลบหนีงั้นหรือ สายไปแล้วมั้ง
เย่เหวยที่ไม่แยแส มองบุรุษเผ่ามารที่วิ่งหนีอย่างเร่งรีบ มือยื่นออกมาทันที ในเสี้ยววินาทีก็มีอักขระเซียนหลายร้อยวิธีถูกเขียนออกมา
ฟ้าผันเดือนดับ
อักขระเซียนแต่ละวิถีที่ลอยอยู่กลางอากาศปะทุแสงสว่างเจิดจ้าทันที จากนั้นร่างสัตว์อสูรเดือนดับก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ ตามเสียงตะโกนของเย่เหวย ร่างสัตว์อสูรเดือนดับตนนั้นลืมตาขึ้นทันที แล้วมีแสงแวววาวสลัวสองแสงพุ่งออกไป ซัวซัว ในเสี้ยววินาทีที่แสงสลัวพุ่งออกไป ราวกับจะแช่แข็งอากาศไว้ บุรุษเผ่ามารที่กำลังเปลี่ยนร่างให้เลือนลาง ก็ต้องหยุดนิ่งอย่างแปลกประหลาดในทันที ถือโอกาสที่ผลของแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกยังไม่หายไป ในเวลาเดียวกับที่ไร่ฟ้าผันเดือนดับแห่งพิภพด้วยเช่นกัน เย่เหวยได้ไร่วิชาเทพเซียนคุกกักกัน ใช้คุกกักกันแห่งพิภพหยุดยั้งบุรุษเผ่ามาร จากนั้นจึงใช้ฟ้าผันเดือนดับในการโจมตี
ตายซะเถอะเผ่ามาร
เย่เหวยตะโกน สายตาดุร้าย พลังของเย่เหวยยับยั้งบุรุษเผ่ามารได้อย่างสมบูรณ์ บุรุษเผ่ามารตนนั้นหมดสิ้นหนทางหลบหนี ในดวงตาเผยความหวาดกลัวหวั่นวิตก ตะโกนออกมาเบาๆแล้วหมอกสีดำบนร่างควบแน่น กลายเป็นโล่สงครามสีดำ เพื่อใช้ปกป้องร่างกายของตัวเอง ตูมตูมตูม พลังฝ่ามือของสัตว์อสูรเดือนดับรวมที่จุดจุดเดียว แล้วฟาดเข้าที่ร่างกายของบุรุษเผ่ามารผู้นั้น ภายใต้การโจมตีที่รุนแรงของเย่เหวย โล่สงครามสีดำได้ระเบิดแตกออก เสียงดังตุ้ม โล่สงครามสีดำแตกออกเป็นเสียงๆ พลังฝ่ามือของสัตว์อสูรเดือนดับที่ฟาดบนร่างกายของเขา ทำให้เลือดพุ่งกระจายน่าสยดสยอง
เจ้าฆ่าข้าไม่ได้ ข้าเป็นเชื้อสายของต้นตระกูลมารเกรทมิน หากว่าเจ้าฆ่าข้า เผ่ามารจะต้องตามล่าฆ่าเจ้าตลอดไป
บุรุษเผ่ามารพูดส่งเสียงโหยหวนน่าสลด เขาเป็นมารอสูรชั้นสูง แต่หลังจากที่เปลี่ยนร่างที่แท้จริง เพื่อปลดปล่อยพลังทั้งหมด มันมากพอที่จะทำให้เขาอยู่ในระดับอี้หยวน5ดารา6ดารา ในสายตาของเขาด้วยพลังนี้ก็เพียงพอที่เขาจะสามารถฆ่าอัจฉริยะสักคน แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ ในการต่อสู้เมื่อตอนกลางวันของเย่เหวยยังคงซ่อนพลังเอาไว้ พลังที่แท้จริงของเย่เหวยน่ากลัวกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้มาก ไม่คิดเลยว่าปล่อยพลังทั้งหมดแล้ว ยังจะต้องพ่ายแพ้
ก็ต้องดูว่าเจ้าเป็นบุตรของผู้ใด
เย่เหวยโจมตีที่หน้าอกของบุรุษเผ่ามารผู้นั้น ตามเสียงระเบิดที่ดังขึ้นสะท้อนมา หมัดของเย่เหวยทะลวงผ่านร่างกายของบุรุษเผ่ามารผู้นั้น โจมตีอย่างโหดเหี้ยมที่จิตใจ พลังที่อัดแน่นระเบิดออกทันที
เผ่ามารชั้นสูง สังหาร
นี่เป็นครั้งแรกที่เย่เหวยโจมตีเพื่อฆ่าเผ่ามาร อีกทั้งยังเป็นเผ่ามารที่เทียบได้กับขอบเขตอี้หยวนของเผ่ามนุษย์ หากไม่ฆ่าบุรุษเผ่ามารผู้นี้ เท่ากับปล่อยปัญหาที่ไม่สิ้นสุดเอาไว้ จะช้าหรือเร็วมันจะต้องพาพรรคพวกมาตามฆ่าตนเป็นแน่ ไม่รู้ว่าต้นตระกูลเกรทมินที่ออกจากปากบุรุษเผ่ามารคืออะไรกันแน่ เมื่อมองร่างกายของบุรุษเผ่ามาร เย่เหวยจึงโบกมือเพื่อนำไปเก็บไว้ในหีบห่อเอกภพ โดยปกติแล้วช่องว่างในหีบห่อเอกภพเล็กอย่างมาก สามารถใส่ทัตถิมิลักขาได้แค่ไม่กี่ชิ้นกับยาตันจำนวนหนึ่ง แต่หีบห่อของเย่เหวยนี้ หลินจือเหยียนเป็นผู้มอบให้ ช่องว่างจึงกว้างขวางมาก
เลือดของเผ่ามารมีมูลค่าอย่างมาก ซึ่งเอาไว้ใช้เขียนอักขระเซียนบนขดม้วนเซียน เป็นทรัพยากรที่ขดม้วนเซียนไม่อาจขาดไปได้ เย่เหวยจึงไม่ปล่อยให้สิ้นเปลือง หือ นี่คืออะไรกัน
ทันใดนั้น เย่เหวยตระหนักได้ว่ามีเกล็ดสีดำเมื่อมอันหนึ่งที่ตกลงบนพื้น เกล็ดชิ้นนี้ใหญ่เท่าฝ่ามือ ด้านบนเต็มไปด้วยรางอักขระที่แปลกประหลาด ประตูแสงสลัวสีดำ ดูแล้วลี้ลับหาใดเปรียบเย่เหวยก้มจะหยิบขึ้นมา ในตอนที่มือสัมผัสกับเกล็ดชิ้นนั้น ลมปราณมหาศาลที่ไม่สิ้นสุด ปั่นป่วนพลุ้งพล่านมาทางเย่เหวย
พลังแข็งแกร่งทรงพลัง
เกล็ดสีดำที่กำอยู่นี้ทำให้กล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างมีความรู้สึกประทุขึ้น เย่เหวยเปลี่ยนสีหน้าอย่างมาก เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังที่มากมายถึงเพียงนี้ เขากลายเป็นสิ่งที่เล็กกระจ้อยร่อย ราวกับหยดน้ำในมหาสมุทร
มิน่าเล่าเจ้านั่นถึงได้ทรงพลังนัก ทั้งที่เพิ่งกลายเป็นชั้นสูง แต่กลับมีพลังที่น่าสะพรึงถึงเพียงนี้ ที่แท้แล้วเป็นเพราะร่างกายมีเกล็ดสีคำที่ซ่อนอยู่
เย่เหวยพูดในใจตื่นตระหนก คาดว่าบุรุษเผ่ามารตนนี้ ไม่รู้วิธีการใช้พลังของเกล็ดคำนี้ ไม่เช่นนั้นเพียงแค่ปลดปล่อยพลังออกมาแค่เสี้ยวเดียว เย่เหวยอาจเทียบไม่ได้เลย ในตอนนี้เกล็ดสีดำได้เกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นหมอกสีดำแล้วปกคลุมที่ร่างของเย่เหวย ในหมอกสีดำราวกับเป็นร่างสีดำขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยหมอก ความคิดนับพันนับหมื่น วิ่งเข้าไปในทะเลจิตของเย่เหวย เสียงด่าทอที่เลือดเย็นได้พูดขึ้นมา
เป็นเจ้าตัวไร้ค่าเสียจริง จึงได้ถูกเจ้าหนุ่มแห่งเผ่ามนุษย์สังหาร สร้างความอัปยศแก่เผ่ามาร เจ้ามนุษย์จงนำเกร็ดดำนี้ส่งคืนแก่เผ่ามาร ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าจนไร้หลุมฝังศพ
ในน้ำเสียงนี้มีลมปราณที่เย็นเยือกทำให้ทั่วทั้งร่างขนลุกขนพอง
ตัวอะไรกัน
เย่เหวยรู้สึกว่าในหัวราวกับหมอนปักเข็มหมุด เจ็บปวดจนต้องกุมหัวไว้ร่างกายงอตัว
เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่
เย่เหวยเจ็บปวดจนเสียงสั่น
ฮือฮือเจ้าหนูแค่ฟังก็พอ ข้าคือหนึ่งในบรรพชนมารหกปราชญ์แห่งเผ่ามาร บรรพชนมารเกรทมิน เทียบได้กับเซียนแห่งเผ่ามนุษย์ของเจ้า เกร็ดสีดำที่อยู่ในมือของเจ้า ข้าได้ถอดออกมาหนึ่งชิ้น ก่อนที่จะกลายเป็นปราชญ์ถึงจะเป็นเพียงเกร็ดหนึ่งแผ่น แต่ก็มากพอที่จะฆ่าเจ้าได้
บรรพชนมารหกปราชญ์งั้นหรือเทียบได้กับเซียนของเผ่ามนุษย์ ถึงจะเป็นแค่หนึ่งแผ่นที่ถูกดึงออกมาก่อนจะกลายเป็นปราชญ์ก็มีพลังที่แข็งแกร่งน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้มากพอที่จะฆ่าผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนเลยหรือ
เจ้าหนู หากว่าเจ้านำเกร็ดดำของข้าส่งคืนแก่เผ่ามาร ข้าจะไม่ถือโทษเอาเรื่องเจ้า แต่หากเจ้าไม่ส่งคืนละก็อย่าถือโทษว่าข้าไม่ปราณี
บรรพชนมารเกรทมินพูดอย่างเลือดเย็น
ส่งคืนเผ่ามารไปแล้ว ข้าจะมีชีวิตต่อไปได้อย่างนั้นหรือ
ถึงแม้เย่เหวยจะกุมหัวของตัวเองอย่างเจ็บปวดแต่ยังตอบกลับอย่างเหน็บแนม หากเผ่ามารได้เกล็ดสีดำอันนี้ไปเผ่ามารก็ต้องรู้ว่าตัวเขาฆ่าบุรุษเผ่ามารผู้นั้น ดูเหมือนบุรุษเผ่ามารผู้นั้นจะเป็นบุตรหลานของบรรพชนมารเกรทมินพวกเขาจะต้องไม่ปล่อยเย่เหวยไปเป็นแน่
ถ้าเช่นนั้นข้าจะควบคุมจิตวิญญาณของเจ้า ทำให้เจ้ากลายเป็นหุ่นเชิดของข้าซะ
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬสถบอย่างเย็นชา กระแสความคิดที่คุ้มคลั่งโจมตีทะเลจิตของเย่เหวย เย่เหวยต่อสู้ดิ้นรนอย่างลำบากเพื่อต่อต้านกระแสความคิดของบรรพชนมารเกร็ดทมิฬ แต่กระแสความคิดของบรรพชนมารเกร็ดทมิฬ ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะสามารถต่อต้านได้ สายตามองเห็นกระแสความคิดของบรรพชนมารเกร็ดทมิฬที่โจมตีทะเลจิตของเย่เหวย สติของเย่เหวยค่อยๆสับสนงุนงง ทันใดนั้นเองภูผาโบราณลูกหนึ่งปรากฏขึ้นสลัวๆแค่พริบตาเดียวก็ส่องแสงสีทองจ้า แสงสีทองที่ร้อนรุ่มส่องสว่างไปบนกระแสความคิดของบรรพชนมารเกร็ด ทมิฬฉับพลันบรรพชนมารเกร็ดทมิฬส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดออกมา ตอนที่ 130 หมาในศักดิ์สิทธิ์สามหัว
นี่มันอะไรกัน เหตุใดบนร่างของเจ้า จึงมีลมปราณของภูผาศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่ามนุษย์กัน อา
ในจุดที่แสงสีทองส่องสว่างบรรพชนมารเกร็ดทมิฬละลายและหดลงอย่างต่อเนื่อง เปลวเพลิงสีทองที่ปล่อยออกมาส่งเสียงหวีดออกมาบ่อยครั้ง ภายใต้การส่องสว่างของแสงสีทองความคิดของเย่เหวยค่อยๆชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นเขานั่งลงขัดสมาธิท่าทางนิ่งเฉย รับรู้ได้ถึงลมปราณที่ยิ่งใหญ่มหาศาลและส่องสว่างศักดิ์สิทธิ์
เจ้าเป็นใครกันแน่ เพราะเหตุใดจึงมีกระแสความคิดของภูผาศักดิ์สิทธิ์แอบซ่อนอยู่ในทะเลจิตกัน
กระแสความคิดของบรรพชนมารเกร็ดทมิฬย้อนกลับมาในเกล็ดสีดำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จำศีลไม่ขยับเขยื้อน
ดูๆแล้ว บรรพชนมารหกปราชญ์ของเผ่ามารก็ไม่เท่าไหร่นี่
เย่เหวยพูดอย่างเคืองโกรธอีกนิดเดียวความคิดของตัวเองกำลังจะถูกควบคุมจนกลายเป็นหุ่นเชิดในใจของเย่เหวยเต็มไปด้วยความจงเกลียดจงชังต่อบรรพชนมารเกร็ดทมิฬ
ฮือเจ้าหนูอย่าได้มั่นใจนักในทะเลจิตของเจ้ามีกระแสความคิดของภูผาศักดิ์สิทธิ์แอบซ่อนอยู่หากเผ่ามารของพวกข้ารู้เข้าผู้แข็งแกร่งแห่งเผ่ามารของข้าจะต้องสังหารเจ้าอย่างไม่สนใจอะไรแน่ๆ
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬพูดด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน ตอนนี้บรรพชนมารเกร็ดทมิฬจงเกลียดจงชังตนจนอยากจะฆ่าให้สิ้นซาก
ข้าได้หลงเหลือกระแสความคิดเล็กน้อยในร่างของเจ้า ต่อให้เจ้ามีกระแสความคิดของภูผาศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อาจขจัดออกไปได้หากวันใดวันหนึ่งเจ้าได้พบเจอกับเผ่ามารชั้นกษัตริย์พวกเขาจะได้รับข้อความที่ข้าส่งผ่านไปแล้วฆ่าเจ้าให้ตายแน่นอน
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬพูดพร้อมหัวเราะเห่ออย่างเย้ยหยัน เย่เหวยขมวดคิ้วผู้เฒ่ามารชั่วนี้สมควรตายยังบอกเป็นในแก่เขา
เผ่ามารมีมารชั้นกษัตริย์มากมายสักเท่าไหร่กันเชียว ไม่รู้ว่าต้องรออีกกี่เดือนกี่ปี จึงจะพบเจอกับมารชั้นกษัตริย์ เจ้าก็รอไปเถอะ ก่อนหน้านั้น ข้าจะต้องทำลายสิ่งนี้ให้มลายสิ้น
เย่เหวยพูดอย่างเกลียดชัง เมื่อได้ยินคำพูดที่โมโหของเย่เหวยบรรพชนมารเกร็ดทมิฬหัวเราะฮ่าฮ่าดังลั่นแล้วพูดว่า
งั้นข้ายังสนุกกับเจ้าได้นานขึ้นอีกนิด
เย่เหวยสถบอย่างเย็นชาไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับบรรพชนมารเกร็ดทมิฬอีกจึงนำเกร็ดสีดำอันนั้นโยนใส่ลงไปในวงแหวนช่องว่างซ่อนเกร็ดสีดำอันนี้ไว้ในวงแหวนช่องว่างคงจะไม่โดนเผ่ามารค้นพบไม่รู้ว่าบุรุษเผ่ามารคนเมื่อครู่นี้จะมีสหายที่อยู่ในเมืองหนิงหรือเปล่าเขาจำเป็นจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างดี ในตอนนี้เสียงที่เลือนลางดังขึ้นในทะเลจิตของเย่เหวย
เจ้าหนู เจ้าคิดว่าทำเช่นนี้จะสามารถปัดปัญหาไปได้อย่างนั้นหรือ เจ้าช่างเกียจคร้านนัก
เจ้าผู้เฒ่ามารชั่ว วิญญาณยังตามหลอกหลอนอยู่อีก
เย่เหวยจับศีรษะของตัวเองอย่างเป็นกังวล กระแสความคิดเล็กน้อยของบรรพชนมารเกรทมิน ยังหลงเหลืออยู่ในทะเลจิตของเย่เหวย เย่เหวยไม่อาจหาร่องรอยของกระแสความคิดนี้เจอโชคยังดีที่คนภายนอกก็ไม่อาจเข้าไปตรวจสอบจนพบเจอร่องรอยของมันในทะเลจิตของเย่เหวยได้นอกจากผู้แข็งแกร่งเผ่ามารชั้นกษัตริย์ที่บรรพชนมารเกรทมินพูดถึงจึงจะมีความสามารถในการเข้าไปตรวจสอบทะเลจิตของผู้อื่น วิงวิงวิง ไม่ทันได้รู้สึกตัวเวลาก็ได้ผ่านไป ประลักล็อกช่องว่างเกร็ดทมิฬที่บุรุษมารได้สร้างไว้ได้จางหายไปแสงจันทร์ส่องลงมากระทบกับร่างของเย่เหวย
เฉาหนิง เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
หลังจากที่เย่เหวยนั่งขัดสมาธิฟื้นฟูบาดแผลเขาก็เดินไปที่ด้านข้างของเฉาหนิงแล้วไถ่ถาม
ข้าไม่เป็นอะไร
เฉาหนิงส่ายหัวการต่อสู้ที่ดูเดือดระหว่างเย่เหวยและเผ่ามารเมื่อครู่นี้ทำให้เขาตกใจกลัวอย่างมาก ที่แท้พลังของเย่เหวย แข็งแกร่งไปถึงระดับที่น่าหวาดกลัวถึงเพียงนี้
เกี่ยวกับเรื่องของเผ่ามาร เจ้าอย่าแพร่งพรายออกไปเป็นอันขาดนะ
เย่เหวยตบไหล่เฉาหนิงแล้วพูดอย่างจริงจังเขาเชื่อใจในตัวของเฉาหนิงอย่างมาก
ได้ ข้าเข้าใจ
เมื่อเฉาหนิงเห็นว่าเย่เหวยไม่เป็นอะไรจึงแอบถอนหายใจอย่างโล่งอกเผ่ามารได้ลอบเข้ามาในสำนักเทียนเหอ หากเรื่องแพร่งพรายออกไปจะต้องทำให้ทั้งเมืองเต็มไปด้วยความแตกตื่นเย่เหวยจะต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้ ดังนั้นปิดเรื่องนี้ไว้ก่อนจะดีกว่า
คืนนี้ไม่ต้องทำให้วิชาเทพเซียนบรรลุแล้ว พรุ่งนี้ยังต้องประลองอีก เจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ
เย่เหวยเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วพูดกับเฉาหนิงที่ตกใจกลัวไม่น้อย
ดีเหมือนกัน เจ้าก็รีบพักผ่อนนะ
หลังจากที่เฉาหนิงกล่าวลาก็ออกไปจากที่พักของเย่เหวย
เผ่ามารมีเป้าหมายมาที่ข้า หรือว่ามีเป้าหมายต่อเหล่าอัจฉริยะที่มาเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักกันแน่นะ
เย่เหวยมองค่ำคืนที่มืดมิดแล้วขมวดคิ้วสีหน้าเคร่งขรึมแล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า
ไม่ว่าเผ่ามารจะมาด้วยเหตุผลใดก็ตาม ข้าจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เผ่ามารที่ลอบเข้ามาในสำนักเทียนเหอ อาจไม่ได้มีแค่ตนเดียว
แน่นอนว่าไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียว รอไปก่อนเถอะ แล้วเจ้าจะโดนเผ่ามารจัดการอย่างราบคาบ
ผู้เฒ่ามารชั่ว เจ้าควรจะหุบปากไปซะ
ไอ้หนู นี่เจ้าเป็นคนแรกเลยนะ ที่กล้าด่าข้าแบบนี้
ข้าด่าเจ้าแล้วยังไง แค่เจ้าจะกัดข้าเจ้ายังทำไม่ได้เลย
ต้นตระกูลมารเกร็ดทมิฬดูเหมือนจะโกรธเคืองไม่น้อยจึงเงียบไปชั่วครู่
ในที่สุดก็ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวน
เมื่อรู้สึกถึงยาตันธาตุเงินที่ลอยเงียบๆภายในจุดตันเถียนใบหน้าของเย่เหวยจึงเผยรอยยิ้มแห่งความสุข
ก็แค่ขอบเขตอี้หยวนเท่านั้น ในตอนนั้นต้นตระกูลของข้ายังไม่ได้กลายเป็นเซียน แค่ไอออกมา ก็ฆ่าเผ่ามนุษย์ขอบเขตอี้หยวนหลายพัน หลายหมื่นคน ต้นตระกูลของข้าแค่ผายลมออกมาทีเดียว ก็เป่าเมืองทั้งเมืองของจักรวรรดิจนราบคาบแล้ว
เพราะเย่เหวยกำลังดีใจที่ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนจึงเหมือนถูกราดด้วยน้ำเย็นๆ
เจ้ามารชั่วยังไม่หุบปากอีกเชื่อหรือเปล่าว่าข้าก็สามารถผายลมใส่เผ่าเกร็ดทมิฬของเจ้าได้
เย่เหวยพูดอย่างขุ่นเคือง
เจ้ากล้าทำให้ตัวข้าขุ่นเคือง เจ้าหนูจำเอาไว้ ข้านั้นจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬพูดอย่างแค้นเคืองเขาเป็นถึงผู้แข็งแกร่งสูงสุดในเผ่ามารในความทรงจำของเขาแม้เพียงเสี้ยวเดียวจะมีหรือที่เขาเคยได้รับความอัปยศเช่นนี้มาก่อนผู้ที่สร้างความอัปยศให้กับเขาก็ต้องจบชีวิตลง
ผู้เฒ่ามารชั่วทั่วทั้งร่างของเจ้าเป็นเกล็ดสีดำทั้งหมดร่างที่แท้จริงของเจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่มารหมูเกล็ดดำหรือว่าหนูภูเขาฮะ
เย่เหวยยืนขึ้นพร้อมพูดจาเหน็บแนม
เจ้าทำให้ข้าขุ่นเคืองนัก จะช้าหรือเร็วข้านั้นจะต้องฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆ ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังเย้าแหย่ข้า ถึงข้าจะบอกเจ้าไปแล้วจะอย่างไร บิดาผู้นี้เป็นถึงหมาในศักดิ์สิทธิ์ เกร็ดดำสามหัว ร่างกายมีพลังดั่ง10ช้าง10มังกร เกิดมามีความสามารถของอัครเซียน สามารถรู้แจ้งเส้นทางฟ้าดิน แค่ชั่วอึดใจเดียวก็เดินในเส้นทางศักดิ์สิทธิ์กว่าหมื่นลี้
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬพูดออกมาอย่างภาคภูมิใจ
หัวชาติกำเนิดแลดูยิ่งใหญ่นัก
เย่เหวยพูดออกเสแสร้งตกใจอ้าปากกว้าง
ฮือฮือรู้แล้วก็ดี
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬสถบอย่างเย็นชา
พูดมาตั้งนานที่แท้ก็เป็นแค่หมาตัวหนึ่งหรอกหรือ
เย่เหวยหัวเราะเย้ยหยันไม่ว่ายังไงเขากับบรรพชนมารเกร็ดทมิฬก็เป็นศัตรูที่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้และไม่มีอะไรที่น่ากลัวอยู่แล้ว
นี่เจ้ากล้าพูดว่าตัวข้าเป็นหมาอย่างนั้นหรือ
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬโกรธแทบคลั่ง
ไม่ใช่ว่าเจ้าพูดเองหรือว่าเจ้าคือหมาในศักดิ์สิทธิ์
ข้าคือหมาในศักดิ์สิทธิ์สามหัว แต่ไม่ใช่หมา
อ้าวหรอที่แท้หมาในไม่ใช่หมาหรอกงั้นหรือ
เย่เหวยพูดอย่างเสแสร้งทำว่าวันนี้เพิ่งจะเข้าใจ
กล้าทำให้ตัวข้าโมโหโกรธา ข้าจะฆ่าเจ้า
บรรพชนมารเกร็ดทมิฬโมโหจนคลั่งทั้งตะโกนอย่างบ้าคลั่ง
เจ้าพูดมาหลายต่อหลายครั้งแล้วกราบเถิดช่วยข้าจริงๆสักทีขอร้องเจ้าล่ะ
เย่เหวยไม่มีบรรพชนมารเกร็ดทมิฬอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อยจึงนั่งขัดสมาธิฝึกฝนไปพลางปากบ่นพึมพำไปพลาง
เถียงกันมาตั้งนาน พูดว่าตัวเองไม่ใช่หมา งั้นก็ไม่ใช่หมาก็ได้ แต่หมาในไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกับหมาหรอกหรือไง แม้แต่ญาติตัวเองยังไม่รู้จัก พวกข้าเผ่ามนุษย์จะประมาทผู้คนที่อกตัญญู หมาในและหมาป่าทะเยอทะยาน หมาในและหมาป่าสมรู้ร่วมคิด ไม่มีอะไรดีเลย
ข้าจะพูดอีกครั้ง ตัวข้าคือหมาในไม่ใช่หมา และไม่ใช่หมาป่า
บรรพชนมารเกรดทมิฬโกรธเกรี้ยวจนแทบจะระเบิด
หมาใน หมาป่า หมาไหน ไม่ใช่หมาป่างั้นหรือ ช่างมันเถอะ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ญาติของเจ้าเยอะเสียจริง
เย่เหวยยักไหล่เขาคร้านที่จะถกเถียงเรื่องนี้กับบรรพชนมารเกรดทมิฬเขาไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเผ่ามารมากนัก บรรพชนมารเกรดทมิฬใกล้จะเป็นบ้าเสียแล้วหากร่างกายของเขาอยู่ณที่นี้ไม่รู้ว่าจะโมโหกระอักเลือดหรือเปล่า บรรพชนมารเกรดทมิฬไม่ต้องการที่จะพูดคุยกับเย่เหวยอีกเย่เหวยจึงได้สงบลงเสียหน่อย เมื่อรู้สึกถึงพลังหยวนที่เคลื่อนไหวในร่างกายของตัวเองเรียนรู้พลังใหม่ที่มีหลังจากทลายขอบเขตอี้หยวน ระหว่างขอบเขตจอมยุทธและขอบเขตอี้หยวนไม่ว่าใครก็ไม่อาจดูถูกช่องว่างดั่งหุบเหวขนาดใหญ่นี้ได้ แต่โบราณนานมาไม่รู้ว่ามีจอมยุทธ10ดาราขั้นสูงสุดมากมายเพียงใดที่หยุดอยู่ที่ขอบเขตจอมยุทธตลอดกาลเมื่อก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวน ไม่ใช่เพียงแค่พลังที่จะแข็งแกร่งกว่าขอบเขตจอมยุทธหลายเท่า ตำแหน่งสถานะก็เปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเมืองใดก็แล้วแต่ผู้แข็งแกร่งอี้หยวนเป็นดั่งวีรบุรุษ หากในตระกูลใดปรากฏผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนก็จะสามารถสร้างตระกูลชั้นสูงในเมืองได้ พลังหยวนภายในจุดตันเถียนของผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนจะควบแน่น กลายเป็นยาตันธาตุเงิน1เม็ด ทำให้พลังและความบริสุทธิ์ของพลังหยวนแข็งแกร่งกว่าขอบเขตจอมยุทธอย่างมาก ขอบเขตอี้หยวนแบ่งเป็น10ดาราการพัฒนาที่ยกระดับขึ้น1ดาราบนยาตันธาตุเงินจะมีรอยแตกสีทองเพิ่มขึ้น1รอยอย่างเช่นด้านบนยาตันธาตุเงินในจุดตันเถียนของเย่เหวยมีอักขระเล็กๆสีทองอยู่1เส้นบางๆเพื่อสื่อว่าเย่เหวยมีการพัฒนาของขอบเขตอี้หยวน1ดารา
หลังจากที่ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนแล้ว จะสามารถฝึกฝนสังหาร7เดือนดับ รูปแบบที่ 6 วิชาเทพเซียนกระบี่หยวน3เดือนดับได้แล้ว
ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างลงมาเย่เหวยนั่งทำสมาธิในสวนสีหน้าเต็มไปด้วยความสุข วิชาเทพเซียนสังหาร7เดือนดับมีทั้งหมด7รูปแบบการพัฒนาขอบเขตจอมยุทธสามารถฝึกฝนได้เพียง5รูปแบบแรกหลังจากที่ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนจึงจะสามารถฝึกฝนรูปแบบที่6และรูปแบบที่7ได้ วิชาเทพเซียนสังหาร7เดือนดับรูปแบบแรกคือวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณ รูปแบบที่5วิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับ แต่รูปแบบที่6วิชาเทพเซียนกระบี่หยวน3เดือนดับเป็นวิชาเทพเซียนขั้นกลางระดับลึกลับพลังของมันแข็งแกร่งกว่ารูปแบบที่5ตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับอย่างมาก เย่เหวยนั่งทำสมาธิเรียนรู้วิชาเทพเซียนเดือนดับรูปแบบที่6ไปพลาง ทำให้การพัฒนามั่นคงไปพลางไม่ทันได้รู้ตัวค่ำคืนอันมืดมิดก็ได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว จบตอนที่130โปรดติดตามตอนต่อไป